สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่จะมาแจ้งเตือนทุกคนก็คือ ฝรั่งหรือชาวต่างชาติที่คุยกันออนไลน์และอ้างว่าเป็นทหารของอเมริกานะคะ คุยกันไม่นานนะไม่เคยเปิดวิดีโอคอลเลย และก็ไม่เคยเจอหน้ากันอยู่ดีๆเนี่ย คุยกับคุณไม่กี่วันอะหลงรักคุณซะแล้วนะคะจะขอคุณแต่งงานออนไลน์นะคะ อ่ามีคนถามเข้ามาแล้วล่ะว่าที่อเมริกาเนี่ยแต่งงานออนไลน์ได้ไหมอืมคำถามนี้น่าสนใจใช่ไหมคะ การแต่งงานออนไลน์ในอเมริกาเนี่ยทำได้นะคะแต่ ไม่ใช่ทุกรัฐนะคะ มีแต่รัฐยูทาห์รัฐเดียวนะคะ ที่สามารถที่จะขอแต่งงานออนไลน์ได้นะคะเขาก็จะมีทำพิธีออนไลน์กันนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะออกหลักฐานให้นะคะ แต่ ทะเบียนสมรสออนไลน์ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าวันนี้นะเราเป็นชาวต่างชาติที่ไปแต่งงานกับคนอเมริกาเนี่ย เขาจะมี เงื่อนไขอยู่นะคะ ถ้าวันนี้คุณจะขอวีซ่าคู่สมรสเข้าไปในอเมริกาเนี่ย คุณทั้งสองจะต้องมาเจอกันหลังจากที่จดทะเบียนออนไลน์แล้วนะคะ อีกห้ารัฐเนี่ย เขาจะมีเงื่อนไขอยู่นะคะคือเฉพาะให้สิทธิ์สำหรับทหารอย่างเดียวนะคะแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขของเขาแตกต่างกันออกไป นะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะก็ไปดู ในคลิปนี้ค่ะที่แอดมินเคยทำไว้นะคะว่ารายละเอียดมันเป็นยังไงนะคะทำได้นะคะแต่ทีนี้คือมีเงื่อนไขนะไม่ใช่ว่าใครจะแต่งก็ได้นะคะ แต่งแล้วเนี่ยก็ต้องเคยเจอหน้ากันนะไม่ใช่ว่าแต่งแล้วไม่เจอหน้ากันแล้วคุณสามารถทำเอกสารนู่นนี่นั่นได้หมดนะคะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้คือว่า คนที่ถามเข้ามาเนี่ย ดูแล้วล่ะก็คือคุณกำลังคุยกับมิจฉาชีพอยู่นะคะเพราะว่าอะไร นะเพราะว่าผู้ชายที่มาคุยกับ เหยื่อคนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเหยื่อนะคะเพราะว่าคุณกลายเป็นเหยื่อไปแล้วล่ะนะ เขาจะส่งหลักฐานนะคะเป็นใบขับขี่นะมายืนยันตัวตนนะคะ ให้จำอย่างนี้ไว้นะคะถ้าเมื่อไหร่นะถ้าผู้ชายที่เขาที่เรารู้จักกันออนไลน์เนี่ยคุยไม่กี่วันนะคะ พยายามจะทำให้เราเชื่อว่าเขามีตัวตนนะโดยที่จะส่งหลักฐานมาให้เราดูนะ แค่ข้อนี้ข้อเดียวนะคะก็ถือว่ามีพิรุธแล้วล่ะนะคะ เพราะปกติธรรมดาเนี่ยคนทั่วไปเขาไม่ส่งกันนะคะ เพราะใบขับขี่ของอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นบัตรประชาชนของเขานะคะ เมื่อก่อนเนี่ยอเมริกาเขาไม่มีบัตรประชาชนนะคะเขาจะใช้ใบขับขี่แทนบัตรประชาชนของเขาทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการส่งใบขับขี่ให้ใครง่ายๆนะคะโดยเฉพาะเลขที่ใบขับขี่เนี่ยยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะให้คุณนะคะ แล้วอย่างคือดูแล้วคือยังไงก็คือเป็นรูปที่สแกมเมอร์ใช้นะคะเพราะว่าเป็น รูปถ่ายของชาวเอเชียนะคะน่าจะเป็นคนเกาหลีว่าคนที่ไหนไม่รู้หน้าตาดีนะคะ แต่ทีนี้คือว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่คุยนะคะพอแอดมินถาม คนที่ถามเข้ามานะว่าเออคุณเคยวิดีโอคุยกับเขาไหมไม่เคย นะคะ คือคุณลองคิดดูสิ ผู้ชายที่จะขอคุณแต่งงานเนี่ย มีหรือที่ว่า ไม่เคยวิดีโอคอลคุยกับคุณ วันหนึ่งเป็นชั่วโมงนะคะหรือว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ย แล้วอยู่ดีๆจะขอคุณแต่งงานเนี่ย เขาขอเพื่ออะไรคะ ใช่ไหม แล้วการที่ผู้ชายจะแต่งงานเนี่ยก็แสดงว่าเขาจะมีใครสักคนอยู่ข้างๆเขาแล้วทำไมเขาจะต้องมาหา หาเรื่องให้ตัวเองอะนะฮะ จะมาแต่งงานออนไลน์แล้วหลังจากนั้นน่ะ ถูกไหม เออ อันนี้ก็จะเป็นพิรุธทั้งหมดนะคะที่สแกมเมอร์เขาใช้กันนะคะ และอย่างคือมุกแบบนี้เนี่ยก็เคยมีแล้วล่ะนะคะไม่ใช่ไม่เคยมี นะน้องที่โดนเนี่ยโดนไปห้าแสนนะคะ ก็จะอ้างว่า แต่งงานจะมาแต่งงานกับเราแล้วแหละนะหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะหา ข้ออ้างว่าต้องจ่ายเงินนะคะให้กับกองทัพเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่คือพวกนี้มันมันคิดได้นะบางทีแอดมินก็ไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงเพราะบางทีเราก็ พูดไปแล้วมันก็มามุกใหม่อีกนะพูดไปแล้วมันก็สร้าง ข้ออ้างอย่างอื่นมาพูดอีกนะ ก็ให้ทุกคนจำไว้แค่นี้ก็คือถ้าผู้ชายที่ ต้องการจะแต่งงานกับเราเนี่ยอย่างน้อยๆนะคะเขาต้องมาเจอหน้าเราที่เมืองไทยก่อนนะหรือไม่ก็ไปเจอหน้ากันที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ ก็คือต้องเคยเห็นหน้ากันแล้วล่ะนะ มีการจับมือถือแขนกันแล้วล่ะเขาถึงจะไปคุยเรื่องแต่งงานนะไม่ใช่อยู่ดีๆไม่เคยเห็นไม่ไม่อะไรสักอย่างก็จะแต่งงานกับเราเนี่ยมันแปลกยิ่งกว่าแปลกนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะคะ อืม ยังไงก็ ขอให้ทุกคนเนี่ย ระวังด้วยนะคะสมัยนี้เนี่ยสแกมเมอร์เข้ามาในชีวิตของเราทุกรูปแบบนะคะ โอเคจ้าขอให้ทุกคนเจอแต่คนดีๆนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ